ดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ 19 เดือน 4 ปี 66 กับแนวทางฮานอยมัดรวม 4 นอยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 19 เราจะสรุปผลของวันที่ 18 นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ ช่วยค่าสนับสนุนช่องมานะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับ ผลของวันที่ 18 นะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0136 วิ่งลูดที่ 0 นะครับ เฉพาะกิจมา 205 กับ 16 1661 มาตัวเน้น เต็มๆนะครับ ส่วน 205 ก็มานะครับ 05 มาตรงๆนะครับผม รอบพิเศษออก 842 กับ 5225 842 ไม่มีเนาะรอบนี้ตายนะครับ ส่วนรอบปกติออก 661 กับ 15 อันนี้มาตรงๆครับ 15 แล้วก็ 6116 นะครับผม 61 นะครับ ก็มาตัวนี้เลยนะ ตัวนี้มา 2 รอบเลย วันนี้ให้ 1661 2 รอบเลย แล้วก็เบิ้ลหน้ามาจริงๆครับ 6 ส่วนรอบ VIP ออก 802 กับ 94 ก็มาตัวเน้นอีกแล้วครับ 02 ส่วน 9449 ไม่เข้านะครับผม ก็สรุปวันนี้เข้า 1 2 3 4 5 ชุดนะครับผมวิ่งลูด0มา 0 มา 1 มา 6 มา 3 ไม่มาเนาะวันนี้ ครับผมก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ โอเคอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวไปตามต่อของวันที่ 19 ครับผม ครับผมสำหรับ วันที่ 19 เด่นที่ 0 1 2 แล้วก็ 8 นะครับ วิ่ง ลูด ที่ 0 นะครับวันนี้ 0 อีกแล้ว 0 1 0 2 0 3 แล้วก็ 0 4 นะครับ 1 2 1 3 1 4 แล้วก็ 1 5 นะครับ 2 4 2 5 2 6 แล้วก็ 2 7 นะครับ 80 81 82แล้วก็ 83นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น คู่เบิ้ล 0 0 1 1 2 2 เอ้ย 2 2แล้วก็ 8 8เนาะ อ้าวปากกาจะหมดอีกแล้ว ชุด3ตัว อ้าวจะหมดซะงั้น จัดไปที่ 8 0 1แล้วก็ 2 8 1 1 3 0 0 1 2ครับผมชุด3ตัวของเชฟหนุ่มก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่าน ขอให้ยังเหลือลืมตัวเด่น รีบ วันนี้ตัวเด่นเด่นที่0ตัวเดียวนะครับผม บวกตัวเดียวเนาะ ก็0 1เลยเนาะ13นี่ทิ้งไม่ค่อยได้เลย24เมื่อวานออกไปแล้วก็ออกอีกได้80 281เนาะ ครับผมตัวนี้ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับผม ไม่ชอบก็ผ่านเนาะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะครับผม00วันนี้อาจมีตองเนาะ อาจมีตองครับวันนี้อาจมีตอง ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ FC เชฟนุ่นเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ